เคยเป็นกันไหม ทั้งที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ดูจะไร้ความหมายไปเลยอะ เราดูเป็นคนไร้ตัวตน เราดูเป็นคนไม่สำคัญ ความรู้สึกเนี้ยเขาเรียกว่าความเหงา ความเหงามันจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีอะไรบางอย่าง อยากจะคุย อยากจะเล่า กับใครบางคน แต่ใครคนนั้นน่ะไม่มี มันไม่ใช่แค่นั้นนะ ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก เราก็รู้สึกหดหู่แล้วใช่ไหม ยิ่งถ้าฝนตกนะ เราก็เหงา แสงไฟสลัวสลัวก็ทำให้เหงา เวลากลางคืน เราก็เหงา ยิ่งถ้าอยู่คนเดียวนะ ยิ่งเหงาใหญ่เลย ลมหนาวที่ผ่านเข้ามา ที่พัดมาโดนเรา มันก็เอาความเหงามาด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วความเหงา มันอยู่กับเราได้ยังไง ใช่ไหม ความเหงามันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะ แล้วก็ทุกคน บางคนเรียนจบปริญญา แต่เพื่อนก็ไม่มาแสดงความยินดี เราก็เหงา บางคนไปเจอเพื่อนใหม่ที่โรงเรียน กลับมาถึงบ้านก็อยากจะเล่าให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ก็ไม่ว่าง เราก็เหงา ยิ่งถ้าเป็นคนแก่อยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ไปเจออะไรใหม่ๆ ไม่มีเรื่องเล่า ก็เหงา จะเล่าเรื่องเก่าๆ ก็ฟังกันจนเบื่อแล้ว ทำไมความเหงามันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทำไมเหรอ มันเป็นสัญชาตญาณ ความรู้สึกของคนเนี่ย แบ่งออกได้สองอย่างนะ คือความรู้สึกทางอารมณ์ กับความรู้สึกทางสัญชาตญาณ ความโกรธ ความเกลียด ดีใจ เสียใจ พวกเนี้ยเป็นความรู้สึกทางอารมณ์ ส่วนร้อน เย็น หนาว ตกใจ กลัว รวมไปถึงความเหงาด้วย อันเนี้ย คือสัญชาตญาณ ตั้งแต่มนุษย์ยุคหินจนถึงวันเนี้ย วิวัฒนาการของเราก็พัฒนามาเรื่อยๆใช่ไหม อะไรที่ติดตัวมาเนี่ย ถึงปัจจุบันได้แสดงว่า มันต้องมีประโยชน์ เราเชื่อกันว่าความเหงา มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยยุคหินเลยนะ ตอนที่เรายังเป็นลิงไร้หาง ออกจากป่ามาสู่ทุ่งกว้าง ตอนนั้นพวกเราตัวเล็กมาก แรงก็ไม่มีด้วย ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย เราจะไม่รอดเลย เราก็เลยต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ดูแลกัน ช่วยเหลือกัน และเพราะเราอยู่เป็นกลุ่มนั่นแหละ มันก็ต้องมีกฎของกลุ่มด้วยใช่ไหม เพื่อ ช่วยให้พวกเราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้ามีใครแหกกฎ หรือทำให้คนในกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าคนเนี้ยอยู่ไม่ได้ คนนั้นก็จะถูกโดดเดี่ยว แล้วก็ถูกขับไล่ ตอนที่เราต้องมาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย สัญชาตญาณมันก็จะกระตุ้นละ ว่า อันตรายนะ เราอยู่แบบนี้ไม่ได้ เราต้องพยายามหาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มให้ได้ เพื่อเอาตัวรอดไง สถานการณ์ในช่วงนั้นเนี่ยบางอย่างก็ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน รู้สึกว่า กำลังจะมีอันตรายเข้ามา อย่างเช่น ฝนตก ในยุคหินเนี่ยฝนตกก็ถือว่าอันตรายแล้วนะ หรือว่ากลางคืน พอมันมืด เราก็จะกลัวใช่ไหม เราก็จะรู้สึกอยากมีใครอยู่ใกล้ๆให้อุ่นใจ มันก็เหงานั่นแหละ หรือว่า ถ้ามีลมหนาวพัดมา เราก็ต้องตื่นตัวละ ต้องช่วยกันสร้างความอบอุ่นละ ความรู้สึกพวกนี้ เราเรียกมันว่าความเหงา ความเหงามันเริ่มมาจากตรงนั้น วิวัฒนาการมาจนถึงวันนี้ ถ้า ถึงปัจจุบันแล้วมันยังอยู่ แสดงว่ามันต้องมีประโยชน์ และความเหงาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง เรารู้แล้วนะ แล้วมันทำอะไรกับร่างกายเราบ้าง เจอกัน EP 2